แต่มันก็โคตรเป็น
กราบสวัสดีตอนบ๊ายบายพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่เฮาไปแย่เมื่อกี้ให้อยู่ที่ช่องบ่าวเอื้อแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเออก็มาขัวจะได้อยู่ถ้วยหนึงพี่น้องข้าวเดียวนั่นแหละไปเอากกเดียว อืมสองกกน้อยหนึงนะจ๊ะ มาขัวพี่น้อง
กระป๋องมาลายไปทางเรือ
กราบสวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คืนนี้จ้าพี่น้องไม่กี่หาย ได้อยู่นะว่าไม่ได้นะ ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้อง ขั่วนะจ๊ะตอนนี้ก็คือใส่ หัวไคร้สักเล็กน้อยเพื่อความหอมเนาะ พี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือว่าท่านก็เป็นอยากเป็นอุปสรรคอยู่ได้ มันคือบ่อยากทุ่งอยากเฮืองบ่เรือแนวใดพี่น้อง รอทานอีกสักเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้ไปอีก ใส่หัวซีไคร้ใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ซอยเอา
แต่มันบ่หอมบ่
คือซกสิบ่หอม ซอยใส่เลยจ้า
มึงใส่มึงใส่อย่างนั้นเลยนี่
บ่ทันได้ใส่หยัง แต่ว่าข้างนอกก็มีอยู่
บ่
จ้าแต่ว่านางกินส้มบ่แล้วบ่จัก
บ่เรือเลยอะ
ใบมันก็ซอยใส่
ใส่หลายๆมันสิฮุบบ่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
ไปใส่สีหูบ่ได้เนาะพี่น้อง
ฮุบบ่ได้
อันนี้คือสูตร อ่าขวดมิกกี้ไห่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บจ้า ใส่ใบหัวที่ไข่
สูตรฉันต้องเข้มน้ำมันถึงอร่อย
โอ้
มันคือบ่เฮืองบัดทาน
มันบ่เฮือง
เดี๋ยวได้จับเบิ่งดู
หรือว่าปิ้นอันนี้บ่ลงเป้าแล้วมันนั่นน่ะบ่
โลเป้าอะไรมันแห้งเฮือง
แล้วก็จังว่าอันนี้ฝันมันบ่เฮือง
โบ่นะ ถ้าเรามันถือกันฝน
โอ้
นี่ก็ยามันปักอยู่เบิดอยู่เดี๋ยวพาหมอมาปิด
ได้อยู่อันหมออันถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้องเว้ย
อืม
เอาไปแย่ข้าวเดียว กบเดียวสำนะ แย่แล้วก็ได้
ปิดไว้มึงเนี่ยมันไต่ไปเบิดเลยนี่
จ้ะ จะนอนจะมาเบิ่งอีกพี่น้อง เป็นอันอยากคงอยากขั้นอยากยังอยู่เด้ออยู่เด้อ พี่น้อง มันคือดำบ่
มันจางมันก็แม่มันลาย
แต่เก้ามันคือบ่เห็นดำอันนี้เพราะว่าดำพี่น้องว่าแม่นอัน แม่งแค้นตีนโป้ ใส่ยังแหละ
เอาเพื่อไปกดด้วย
ยังนะจ๊ะฉันยังไม่ได้ใส่อะไร
ใช้ละ
อาจ้ะพี่น้องคือจะมาดำแท้เมื่อกี้ให้ข่อยนี่บ่
พริกนางกับเบิร์ดเป็นเนื้อนางยัง
แป้งนัวนั่นแหละเฮ้ย เกลือ
ไม่คืออะไร เนื้อกับเลย
ดำมาอยู่เลยพี่น้องเห็นบ่ คน มันคือดำมันก็บ่เป็นสีบ่ หรือว่าฝนตกห้ามแล้วมันอันนี้บ่จ้า สีมันโลก
อ้าว
ฝนตกห้ามแล้วสีมันโลก
หรอ กูเจ็บท้องบ่จ๊ะ
จ้า พอบ่หลายขวบบ่จ้า
บ่
สีมันนะ
อืม
เหรอ
อืมท้องมันจะเค็ม
เค็มโลดมันจะบ่เปื้อง
โอ้
มันจะได้ฮุบทีละหน่อย อืม
พอบ่
จ้าพอแล้ว
อุ้ยมีว่าใส่แล้วว่าน้ำตาลเว้นเอ้ากูสิกระโดด เธอใส่อันนี้ไง นี่นี่นี่
ใส่แล้ว ไม่ไม่เกี่ยว่จ้ะไม่เกี่ยวจ้ะ
ไม เกี่ยว ฉันคั่วฉันไม่เคยใส่มันก็ไม่เห็นจะ
เอาหรือว่ามันบ่ทันได้มันเริ่มเป็นสีแล้ว เอาเอาเกลือลงไปใส่พอเปลี่ยนสีไปคือเก่าพี่น้อง
ผงชูรสจ้า
หรอ
อืม
เอาเป็นสีปกติแล้วพี่น้องบางนึงนี่ดำรีได
เอาอีบ่เบื่อตายบ่ฮึเปลี่ยนสีว่าไม่กระป๋อม
เปลี่ยนสีมาแม่กระป๋อพี่น้อง บางนึงนี่พอดำคือลือคือลือ พอพอตื่นน้ำอยู่บ่เฮ้ย
บ่พอแล้ว
เขาอันเป็นนัวบ่ทันได้เปื้อนซ้ำ มันสุกแหละ
โอ้ย ตั้งแต่ดิบก็ยังกิน
บ่เคยเด้อ
ขั่วจน พอแห้งเลย
ฉันบ่เคยกินดิบ
มึงสิซิมให้เบิ่ง
ซิมึงดู
อืมอร่อยเลย
หรอ
อืมแซ่บ
จ้า
มันจะได้ได้ยังไง
<laughs> สิว่าหน่อยอย่างสับดิก็พอกินพอแห้งอะไรสิว่ามันหน่อย
บ่เด้อเขากินผู้เดียวเด้อ
นะพี่น้อง
มากินของข่อยเด้อเขากินผู้เดียวเด้อ
จ้า ผมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไปหาเตรียมตำข้าวปุ้น ฉันเริ่มหิวข้าวแล้ว
อีกแล้วฉันที่ว่าหิวบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
โยเคยหมู่เลย
บ่ได้ได้ปั้น
อืมปั้นจะสีออกข้างเก้า
มาจะสิไปล้าง
ปั้นได้น่ะจะสีออกข้างเก้า
จ้า ล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
จังตามข้าวปุ้นจ้าจักหน่อย แล้วละจ้าพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ทุกคน
จะจะแสน
นะจ๊ะ
แสนจะหก สามสิบหก
สองร้อยสามสิบแปดบาทเออค่า จะแสนจะเปล่าบ่
ค่าฝาก ค่าฝากนำ นั่นแหละจ้ะ
อันนี้นะพี่น้องขออนุญาตแบ่งเงินกันก็เด้อพี่น้องเด้อ มาจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดแจ่วบักเล่นจ้ากินมื้อเช้านี่ยังมันเบิดแล้วสิไปเฮ็ดใหม่จ้าปิ้ง ตำจ้ะ กินกับเล่นแซ่บๆพี่น้องต้องไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แจ่วบักเล่นกับปิ้งป่านะจ๊ะ ปิ้งป่าแม่พญาของบ่าวนำ
ปากกระเดิดแม่ไข่
ปลากระเดิดแม่ไข่
แล้วก็ตามบอกขอบคุณนะ
ตำ
ที่เจ๊มักเล่นอีกอยู่
โอ้นี่ก็กินกับเฮ้ย
โอ้โห
ปลาคอ
พริกเด้อจ้ะ
ฮะ
พริกเด้อ
นี่อยู่คือว่าที่ในตู้นะฉันซื้อมา ปลากระเดิดอยู่ว่าจ้าพี่น้องคุณแล้วปลากระเดิดแต่เขาไปดูน้องอยู่บ้านบ่าวน้ำคุณแล้วพี่น้องเนี่ย ปลากระเดิด
หอมมักเล่นลงมานะเมื่อวานนี้น่ากินมักเล่นเหี่ยว
โอ้ยมักเล่นนางน่ะมันเบิดแล้ว
เหี่ยวพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่นะ ก็เลยเก็บลงมากับมักทั่ว
อืม
ใส่ตำกับปุ้น
ปลากระปุนจ้ะ
ปิ้งปลากระเดือดไม่ไข่
บบบปิ้งเบิดเนาะ
อีกโลด
บ่ไว้กินมื้อใหม่แน่พ่อ
โอ้มันสิจงไว้เนี่ย
เนาะบ่ปูแก้วบ่ดอกเนาะ
โอ้ย ลูกหลานมันก็หลายเด้อ
อืม ลูกเต่ากระลายพี่น้องเอ้ย
ทอดหมอมาเรียน
พอ ดีมากเลย ดีละ
อ่าเส้นแบบนี้ดีวะ เอาซีมหน่อยเด้อ
จ้า ปีกดโอ๊ยคือมาสูงถ้าพี่น้องเห็นเราเซิงอยู่อืม
อืม ก็ประโยชน์
จงไว้ เขาบ่จงหรือจะได้ปิ้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอก มาเด้อพี่น้องเอ้ยบักปิ้งจ้าบักเล่น
แต่สิบอลโลด
เป็นอะไรนะ
ไม่มันฮอตบ่อันนั้นค่ะ
โอ้ยน้อยแค่นั้น โอ้ยบ่รอด พอคือว่าตัวใหญ่หลายๆบ่แล้วพอซ้ำนี้
รอด
อ่ะเพิ่นเบิ่งแนะนำ
มาเบิ่งกะปะ
ลูกไก่ป่าจ้ะพี่น้อง
เอามาเบิ่ง เอามา
ตายแล้ว
มันบ่ตายมันปลอม
เหรอ
อืมนี่ก็กระนกขุมนะ
ลูกไก่ป่าพี่น้องจ๋าเนี่ยเออ
เมื่อเช้าเราว่ามันเหงากว่านี้
อ่ะ
มันปลอม
มันปีมันมี
เราเห็นบ่นกขุม แต่ว่าเจ้าคุบมันมาแล้วมันเป็นอะไร
เห็นแบบเป็นละงอง
นี่ติดตาย
อืมไม่ได้พา
มันได้มันได้สลี
อืม
ไปของเอาไว้
ไปเอาอันลูกไก่ป่าน้ำไอ้นู้นพี่น้องเพิ่นไป เยื้อง
เงินของแล้วนะ
เพิ่นไปเยื้องหาไก่ยามกลางคืนนะพี่น้อง
เห็นเยอะ
บ่นี่อันนั้น
อันของ
แล้วเขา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 ก็เลยได้ลูกไก่ป่าพี่น้อง
บ่อยากได้แก๊สเนาะอยากได้อันที่มันแบบอบอุ่น
นี่อุ่นนะกู้ภัยนี่
เดี๋ยวไปใส่ซุ่มนางนะ นั่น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 หอยนั่นนั่นนั่นข้างในนั่นกล่องนั่น
เหม็นเลย
ปากกระเดือดเฮ้ย
เหม็น
แม่นปลาข้อนี่จ้ะเนาะ ปลากระเดือดเยอะๆจ้าพี่น้องนะจ๊ะ ปิ้งกินกับต่ำกับปูนผู้ใดไปนางนะก็ไปกับไอ้แขกพี่น้องไปเบิ่งหมูนะไอ้แขก
มันประมาณ
ยังบ่มาจ้าไปบ้านติ้วบ่หรือบ้านท่าแหละ ไปเบิ่งลูกหมูเนาะเพราะว่าไอ้แขกเพิ่น
รับซื้อลูกหมู
เลี้ยงหมู รับซื้อลูกหมูจ้าพี่น้องจ้าโตนึงกันเดี๋ยวนี้แพงแฮงพี่น้อง โตละสองพันจ้าเพิ่นหลุดออกมาได้สองพันโลด
ไอ้แขกเอาไปขายสองพันสอง
เออ คล้ายๆแต่ว่า
คือขายเร็วหรือจับต่อไปขายเนาะ
ขายต่อขายกินก็ยังได้ซื้อ
อยากกินอันนกปลาซอนด้วย
ก็กินอีกแล้วฮะก็กินมื้อวานนี่มื้อซื้อเออมื้อซื้อ
แต่ไอ้ฉันกินตัวเดียวนะ
บ
มันบดจุด่ใจ
แซ่บอยู่แต่ว่า
อย่ามาแต่ว่ามันแพง
บ่บ่แม่นอันนั้น
มันแพง สาม
มันบ่ใส่บักพริกตัวใส่บักพริกน่ะแซ่บ
สามตัวร้อยผม
อันนี้มันบ่อยากใส่บักพริก
สามตัวร้อยผม
ฉันน่ะมักตัวมันใส่บักพริก
ซื้อกินได้ไหมนะ
<laughs>
แต่มันแพงกันยังว่าท่านผมซื้อกินแหละ
มันก็เพื่อสิอบสิหยังเนาะเฮ้ย
เออกับแมนเออเฮาก็ต้องประหยัดแน่
อืม อ่า
เออ ได้
อย่าตามใจปากบ่ได้ว่าจมอ้วนจมอ้วน สิมาหาตามใจปากมันก็บ่ได้อีกแล้วเฮ้ย เนาะพี่น้อง ปะว่าอยากจ้องอยากได้กันเยอะมันก็ว่าดูเรื่อง
แล้วเขาว่าอยากอันนี้จังว่าโอนเอา
อืมโอ้ โหเอาตัวมาให้นึกว่าเฮ้ยพี่น้องเออ เอาไม่ไหม้นะ
ส่วนน้องจาน
อาจารย์
จานน้อยนะ
จ้า เอาไม่ไหม้นะโอ้ยใหม่เลย
เฮ้ยมีที่ใหม่นะมาเล่นข้ามห้า
อืม ทำมาห้องแท้
เฮ้ยมินดิ มินดิ
มินได้บ่เดี๋ยว
เงียบไป
มิน
มิน นุก
นุกอยู่ <laughs> เพิ่นลงบ้านพี่น้องเออเพิ่นยังบ่ทันขึ้นมาเทื่อพี่น้อง เพิ่นลงสาละวัน
โอ้ย
ไปได้ได้น้ำ
มันแก้ผมเราไม่ได้
แกะ มันเป็นหยัง
ว่าสิแก้เอาแต่ว่ามันแก้ผมเราบ่ได้
มันเป็นหยังคือแกะบ่ได้ แล้วผูกแน่นปะนะ อ้าวโอ้ยเสือกตัดโลเออตัดโล
เสือกตา
เจ้ามีดน่ะไปตัดเอา
มีเสือกอะ
ได้ลูกไก่ปลาเพิ่นว่าสิมาเลี้ยงพี่น้องเอ
รอดแล้วค่อยกัน้แค่โอ้ย
ย สิมาเลี้ยงก็จักสิรอดจักยังเบิ่งแต่สภาพเงาก็ซ้ออยู่
เนาะ ตื่นเด้อมึงตื่นเด้อมือเฮินกูเด้อ
<laughs> จับมีดใส่เลยนะนี่ เลือดแป้งเด้อ จะได้ได้ยินเพราะว่าตกใจเซ็ตซะ เออ
มันอยู่เรื่องขาไก่
ฮะ
งูมาเล่นเพื่อนขาไก่ตู้เก๋บ่ลบพ้นสักก่อน
<laughs> โอ้เย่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  ตื่นมาเช้ามาก็หาอยู่หากินสู้กันกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานนี่ก็คือทีมงานหากินจ้าพี่น้อง หาอยู่หากินจ้าทีมงานนี่
กินแล้วเดี๋ยวสิไปหาข้อกระป๋อม
นะจ๊ะ
คิดว่า
คิดว่ายายกินแล้วเดี๋ยวโอ้ยบ่ไปกันย้า
เฮ้ยเอ ยนี่ใส่ของนี่นะกับมีอัน ทุกอย่างตัวมันคักแน่น่ะคุณนี่
บ่เห็นบ่มือน่ะว่าสิไปหากันนั่นไปติดจักจั่นก็บ่เห็นว่าได้ไปซ้ำกินข้าวอิ่มแล้วพอมิดสมอยเลย
มันก็สิหนาวสำได้เนาะไปสิหายใจบ่ออก มีบอกว่าพาสลงแล้วตู้ถูกต้อง
อำกระแดดแต่ว่าน้ำ
เพราะมันอบอุ่นก่อน
ก็แต่ว่ามันสิกลายอุ่นแล้วนั่นนะ
ดู นี่คือ อันนี้อันนี้ตู้เนาะ
เอาไม่ไหม้นะทุกคน เอาไม่ไหม้
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีอันใกล้น้อยนะเมื่อน้อยตู้ไทย
ตุ้มกับโบแมนกินมันมันก็สิตุ้มบ่บ่เห็นบ่แต่ละเทื่อ
ตู้
ออกมาแต่กระแทน่ะไข่อันเดียวกันอยู่แต่ว่า ออกมาห้างดำมือสองมือนี่ก็ ตอด
ตู้มั้ง อยู่ในเฮือนนะ
มันชื่อลูกมัน
ชื่อ มันกินหอดลูกมันคือหยังนี่พอแล้วมันสิใหม่ เออแหมอยู่นั่น
กระแหมเหรอ
มันย่างมือปูขาวนะปูแหล่นะก็สินั่งท่าเบิ่ง
จ้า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 นั่งถามเธอนั่งถามโล
มันตอมใจจังเนาะ
เออก็มันบ่มีแนวตู้บ่มีแม่มันเฮ้ย บ่เห็นบ่อีนนท์เอามาน่ะตัวบักใหญ่นึง
เจ้าก็ยังใหายห้าเม
อีนนท์เอามาน่ะก็ตัวบักใหญ่นึงจนสิซ้ำกับปั้นแล้วมันยังตายมึงนะ
โอ้ยอันนั้นมันตายเฮ้ยแต่ซ้ำนี่ยังยังว่าอันนั้นอยู่มันยังน้อยเรียนมาจากความ
อืม
ง่ายมันจะความละซ้ำนี่นั่น เอาต้นบอเอามาใหม่ๆนั่น
เนาะ ไก่ป่าทางพี่น่ะยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องยังเห็นอยู่จ้า แต่ก้าวน่ะอยู่ในบ้านนะ อีพ่อเราไปใส่อันแห้วนะก็ยังได้แต่เดี๋ยวนี้แต่ค่าไฟ เข้ามานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไพ่เข้ามาหรือไพ่แม่ป้า
บ่ไฟเข้ามานี่ไฟไฟผ้านี่อืมเข้ามาเดี๋ยวมันได้สิหนีไปเบิด
ว่าไพ่ไหม ว่าไพ่ไหมเบิด ไหมป้านั่น
อืม
มันเลยหนี
เนาะ
ตะกี้แล้วมีหอกกระต่าย
อืมกระต่ายถึงเลยบัดนี้
ตายกับพี่นกก็มี ทุกมือบ่มีแล้ว
เอาไม่ กระต่ายก็เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแต่เก่าน่ะมีอหลี
ไพ่ใหม่ ไพ่ใหม่ป้ามันหนีเบิด
แต่เก่าน่ะไปห้าน ห้าน เฮ็ดเห็นฮอดกระต่าย แต่เดี๋ยวนี้บ่มีจ้าหมดแล้ว
มี
ทางบ้านเจ้า
อยู่บันดง ตลาดบันดง ตลาดดง
ตลาดดง เมื่อวานนี้เล่นบุญครับบุญ
ทำบ่มี
อยากได้มาเลย
บ้านเขา โอ๊ย มาเลี้ยงมันเป็นยัง กินก็บ่ได้
เป็นยัง
ก็บ้ามันแต่ว่าเลี้ยงมันเลยเบิ่งมันแต่เป็นตะแพงกันเลย เจ้าสิกล้ากินซะบ่
บอกเขาบ่ได้เลี้ยงกินเขาเลี้ยงสวยงาม
บ่ได้ย่างละพักก่อน
อืม
ของบอเจยังเลี้ยงอยู่บ่
บ่ อันนั้น
อันไหน
ถ้ากินผักบงร้านมันก็ตายได้
ไม่แล้วฉันก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลยก็มาแล้วสิกลับมาคุก
อืมเบิ่งแมงวันมันได้กินเนาะ
แมงวันมันได้กินเลย
มันหมิ่น
ป่าแห้งกระแดงแห้งงอจ้า
แต่จะลงมาแต่บ้านผม
ของบ่าวนำตั้งแต่เอาลูกขึ้นได้เดือนใดเดือนสอง
เป็นสอง
มันก็ มันสามหนึ่งสี่เลย
เนาะ แต่สามเดือนสี่อืมสองเดือนแล้วสองเดือนปลายสิฮอดห้าเดือนแล้วจ้ายังบ่ได้กินอยู่กินยังบ่เบิดอยู่
มันเหม็นแต่มันฉันจะแห้งอยู่แต่มันเหม็น
เองบ่ได้กินน้ำมันนะเฮ้ย มันกินไม่ได้
ปกติเฮ็ดแห้งอันนี้นะคันว่าอันนั้นมันบ่ได้เหม็นด่ะ
มันบ่ถูกแดดบ่จัก
โอ้ยถือจำได้ดิ
เองบ่ได้กินน้ำมัน
คอยมาเขาก็ตากแดดจนว่าสองแดด
มันกินผู้เดียวมันก็กินจริงมันไปมือแต่ละเว้น
มีแต่รอบนี้นะคอยเฮ็ดมักคือหนาวคือกลิ่นเหม็นแท้
แหมพี่น้องเอ้ย
ฉันคืออยากไปเคาะกระเป๋ามันไม่หา
อ้าวก็ห้องแนวมันได้แล้วมื้อนี้นะ
มันฝนตก
อืมฝนตกแล้วก็ปอมออกพี่น้องเอ้ยขนาดไปบางนึงนี่ก็ยังเห็นแล้วสองโตเอามาแล้วก็ผิดกระตารถมันพูดนั่นก็ได้เนี่ยบ่ได้หักขาไปซ้ำ
เออเจ้าอย่าไปหาท่าด้วยเจ้านั่นสัตว์สงวนเพื่อสตี
อันใด
กระป๋อง
กระป๋อมสัตว์สงวนบ่
อืม โอ้เห็นบ่ยายนะแล้วจะเอาขาไปใช้ยาย
อืม
เอาไปปล่อยเขาว่า
เออ
บ่ยายจะเอามือ
อืม
จะไปฝากอันไปฝากเอื้อยว่าซั่นนะในอยู่นี่ใกล้ๆนี่แล้วเฮ้ยเราขามคลองไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยเขาจะไปฝากเอื้อยแล้วเราอะเอื้อยแล้วอยาก
อืม เออ อืม
เออตำรวจก็เลยว่า ยายฉันเจ้าจะเอาไปน้ำมันจะไปกินน้ำอยู่โรงพัก
กระป๋อมในการอันนี้บ่
สัตว์สงวนเขาว่าเออ
หรอ
สัตว์สงวนไทยนะ
โอ้ยแล้ว ลุงตู่แล้ว ลุงตู่แล้วเอาขึ้นตั้งแต่เราขึ้นเป็นนายกปุ๊บแล้วให้เป็นสัตว์สงวนครับ
เออมันสัตว์
เนาะ
กับแหนั่น
สงวนแต่เอิงแล้ว
เออ
พวกแง่พวกอันนี้นะ
ความรู้ใหม่ได้นี่พี่น้องอันนี้ก็บ่เคยรู้ได้
อืมเราเฮ็ดแต่แต่ลุงตู่ขึ้นพุ่น
หรอ
แง่เขาก็บ่ให้กิน
บ่คันแย่นะแม่นอยู่อันน่ะอยู่แต่ว่ากระป๋อมนี่
กระปอมก็คือกันเออเข้าได้อยู่ใครมาเจอสัตว์สงวน
ไข่มดแดงอีหลีบ่
อืม
ตายมากนะเนาะคันเอาขึ้นไปนี่อันนั้นก็กินบ่ได้ได้ก็กินบ่ได้พี่น้อง
บอแถวต่างจังหวัดเขากินได้อยู่แต่บ่เขาขาย
ใครขาย
เอ๊ะสิขายเนาะ
ใครมาขายเอ้ยจะไปหาอันห้องหาอันซุบซุบที่ซุมหาเขาก็จับเลยได้เออสมมติว่าเอาเพื่อนต่างจังหวัดจริงๆก็สมมติว่าเขาไปหาของเขาวิ่งตำรวจเขาก็เอาเลยแหละ
อืม
ของนั้นมันแนวผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะ
บ่คันว่าอั่นหาเห็ดอันในป่าสงวนเออเชื่ออยู่
อืมสองโมงเลยนะ
โอ้โหอันนี้มันก็เป็น
ก็เลยหิวข้าว
สัตว์สงวนเหอะ เธอไม่รู้หรอก
อืม
โอ้ตายนี้
ฉันเพิ่งจะได้ยินเธอว่านี่แหละ
เธอไปอยู่ไหนมา
เธอไปอยู่ไหนมา
ฉันเพิ่งจะได้ยินเธอพูดนี่แหละว่าเป็นสัตว์สงวนของไทยแม่นอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อ
ว่าแต่ไทยเฮ้ยต่างประเทศเขาก็สงวนมีแต่บ้านเขาในละกินนั่น
อ้าวบ้านเฮาทำไม
ขายหอดเสื้อป้า
โอ้ย
เสื้อแมวเขาก็ขาย
ว่าเสือแมวเป็นสัตว์สงวนอยู่แต่ว่าเขาขายทั้งเหล่างามทั้งผู้ใดทั้งอัน
ราคา
บ้านบาริโอผู้พี่น้องเอ้ย
งูสิงครับ
แมวเสือน่ะนะแมวเสือ
เสือแมว
เสือแมวแมวเสือว่าซั่น
แมวเสือ เสือแมว
<laughs> เสือแมวน่ะพี่น้องเขายังขายกันอยู่โอ้ยเป็น
กระลอกกระเตะ
เนาะ
บ้างงู
ของเขาเป็นสัตว์สงวนเบิดแล้วซุมื้อนี้นั่น
บ่ อืม
งูสิงเนี่ยบ่ก็เจ้า
เนาะมันมีแต่ทางเฮานี่แหล้วสงวนกับบ่สงวนดอก
บ่
กินอย่างเดียว
เฮ้ยอย่าว่าเอฟซีตรงไหนเด้อเฮ้ยจะ
อีกแล้วบ่เฮ้ย
ปิวเด้อเฮ้ย
ปิวอีกแล้วบ่
เฮ้ย
จังได๋เพราะว่าไปแล้วฮ่องกงอีกแล้วบ่เฮ้ย้
เฮ ย
ว่าแล้วดิผัด
อย่าอย่า
ไปพี่น้องขออนุญาต หนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเดี๋ยวไปเที่ยวฮ่องกง
ติดตามคลิปหน้าจะได้ไปฮ่องกงจ้าพี่น้องไปแล้วจ้า บายดีเด้อพี่น้องเด้อ